แมงดึก ขอนำเสนออีกเมนูนะครับผม เขาเรียกว่า ผมเรียกว่าชิลลี่นะครับ กินขนมปังตอนเช้าอร่อยส่วนประกอบก็มีนี่ถั่วขาวในซอสมะเขือเทศ ผม รสชาติจะจัดจัดหน่อยเหมือนเดิน corned beef นะครับผม จะมีส่วนประกอบมาก็มีซอสมะเขือเทศ ซอสพริก มาเท่มาก ครับผม อุ้ยนะครับ เหมือนเดิม กระเทียม หอมใหญ่ เนย ถอยก่อน คลุกเคล้า ให้ทั่ว เคล้าให้ทั่วมันมะกอก รายการนี้มันจะเป็นอาหาร กึ่งไม่รู้อะเม็กซิกันหน่อยๆครับ กินขนมปังอร่อย อย่างแรก corned beef เนื้อบด คลุกเคล้าให้ทั่ว ลักษณะ ขอขวดน้ำผมหน่อยครับ ขวดน้ำพีมัสผมครับขวดน้ำพีมัส โอ้โห นะครับ มันเป็นขวดน้ำที่ ทั้งกินทั้งข้าวมันช่างดี ในปานนี้ แหมเตา MF นี่มันเตา MF นี่มันดีนะ มันใช้แก๊สก็ได้เมื่อกี้ปิ้งขนมปังมา เสร็จ ครับ ใส่ถั่วครับ ใส่ถั่วครับ นี่ต้มไปเลยต้มสักพักหนึ่ง ใส่น้ำเข้าไปหน่อยเพื่อไม่ให้มัน นั่นมาก นี่ รสชาตินี่ขึ้นอยู่กับเราใส่ ซอสมะเขือเทศไปหน่อย ปักปักปัก ทุกอย่างไม่มีกฎเกณฑ์ ชอบก็ใส่ เพื่อความเผ็ดไงปื๊ด มีอย่างเอาพริกป่นนะครับ พริกไทยรสชาติจะจัดเลยครับอุ๊บ ปั๊บโอ้โหพริกป่นมาจากอากาศ รสจะจัดๆหน่อยนี่ คลุกเคล้าให้เข้ากันว่า เยี่ยม มันจะออกคลุกคลิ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 กนิดนิด อร่อยครับ อร่อย อร่อยนี่เป็นน้องของพ่อผม อ่ะอร่อยไงครับ
น่าอร่อย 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 น่าอร่อยจริงๆเลย
โอ้โห ระวังนะครับมันกระเด็นเข้ากล้อง
อ่ะปิ้งขนมปังต่อดีกว่า
สวัสดีครับสนุกดีวิธีกิน
เอาอีกแล้ว
ลองด้วยลองด้วย
บอดแอนเบิร์น
ขนมปังนวลๆ
กินที่ชอบ
ขนมปังนวลๆขนมปังนวลๆ ห่อ เยี่ยม เยี่ยม สุดยอด แมงดึก <laughs> อร่อยมากครับ แต่อย่าลืมนะครับผม เราทำอะไรก็ตาม ขยะ นี่ครับ มาที่ธรรมชาติต้องรักษาธรรมชาติเก็บกลับบ้าน เก็บกลับบ้านนะครับอย่าทิ้งในนี้นะครับผมเพื่อป่าของเราเพื่อลูกของเราครับ